พาตัวแทนกว่า 200 คนมาบุกโรงงานกันค่ะทุกคน
หลังจากที่พาคุณชามาทำบุญโรงงานครั้งก่อน วันนี้แป้งเลยพาจัดตัวแทนมาดูการผลิตสินค้าทุกตัวของวิงไว้อย่างใกล้ชิดเลยค่ะ พอเข้ามาในโรงงานแล้วก่อนที่จะเข้าห้องผลิตจะต้องผ่านเครื่อง air shower เพื่อฆ่าเชื้อโรคก่อน เครื่องนี้นี่มูลค่าหลายแสนเลยค่ะ ถึงเวลาเข้าชมกระบวนการผลิตแล้วค่ะ เราจะเริ่มตั้งแต่กระบวนการคิดค้นสูตรจากผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง หรือ QC ถัดไปพาชมเครื่องผลิตสารสกัดต่างๆ เครื่องจักรผลิตของเรานะคะ สามารถผลิตได้ถึง 10,000 ซองต่อวันเลยค่ะ แต่ทั้งนี้นะคะ เรามีทั้งหมด10เครื่องทำให้ผลิตได้มากถึง 120,000 ซองต่อวันเลย และพระเอกของโรงงานเราก็คือนี่เลยค่ะ เครื่อง 5 เลนที่ผลิตได้ 85,000 ซองต่อวัน ผลิตได้ไวกว่าเครื่องบรรจุถึง 5 เท่าเลย มูลค่าน้องตัวนี้นะคะ หลักหลายล้านเลยค่ะ วันนี้พี่ๆตัวแทนตื่นเต้นกันใหญ่เลยค่ะ ได้ทัวร์กระบวนการผลิตครบทุกสินค้าแบบนี้ แอบกระซิบนะคะ ว่าตอนนี้แป้งกับทีมงานกำลังมีโปรเจกต์ใหม่ สินค้าตัวต่อไปจะเป็นอะไรรอติดตามได้เลยนะคะทุกคน